สวัสดีจ้า มาพ้อกับสาวสวยละจ้า มื้อนี้ได้ลูกชิ้น ลูกชิ้นระเบิดจ้ะ ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังคือเอิ้นลูกชิ้นระเบิด แต่ว่าตอนทอดมันดังโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะระเบิดเกือบถึกหน้าจ้ะ ทอดกรอบจักหน่อยจ้ะ เย็นลงก็บ่ทันไอ้เซากรอบแต่ว่าก็ เนี่ยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำพริกเผา ซื้อมาจะเป็นถุงถุงละสามสิบกว่าบาท สีสันน้ำพริกเผา น้ำจิ้มลูกชิ้นน้ำพริกเผา ผักก็บ่มีผักได้สลัดแล้วก็กะหล่ำหน่อยหนึ่งจ้ะ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกัน ลูกชิ้นปลาจ้ะ ทอดแบบ อืม น้ำจิ้มแซ่บมากเลยจ้ะ อันนี้น่าจะเป็น กุ้งหรือเปล่า สีแดงๆ บ่มีบักแตงเลย ไอ้ที่มันแตก มันระเบิด อืม น้ำจิ้ม น้ำพริกเผาลูกชิ้น ตราจอมยุทธนี่แหละจ้ะ ลองไปซื้อมาทานเบิ่งเด้อจ้ะ น้ำจิ้มน้ำพริกเผาตราจอมยุทธ เขาหาเสียงจ้ะ หาเสียงเบิดมื้ออยู่จ้ะ ถ้าได้ยินเสียงขออภัยด้วยจ้ะ อืม ทอดหลาย กินบ่เบิดดอกจ้ะ เอาไว้กินหลังใหม่ อืม ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย